ก๊อกก๊อกก๊อกรู้ไหมคะ ตอนนี้ AIA Vitality เขามีสิทธิประโยชน์ใหม่ ตอบแทนคนที่ใส่ใจดูแลสุขภาพแบบเราด้วย Monthly Status Reward แค่เรามีคะแนน AIA Vitality สะสมครบตามระดับ ก็เลือกสิทธิประโยชน์ได้ทุกเดือน เลือกในแบบที่เป็นคุณเลย สะสมครบ 10,000 คะแนน ถึง 19,999 คะแนน มีของรางวัลให้เลือก 2 ตัวเลือก 20,000 ถึง 29,999 คะแนน มีของรางวัลให้เลือกเพิ่มเป็น 4 ตัวเลือก และ 30,000 คะแนนขึ้นไป เลือกได้จุใจ 6 ตัวเลือกไปเลย ว้าว ทุกเดือนเลือกได้ใหม่ไม่ซ้ำ สุขภาพก็ดีของรางวัลก็โดนใจ แบบนี้สิ ใช่เลย แลกรับของรางวัลง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน AIA Plus ตามขั้นตอนดังนี้ 1. สะสมคะแนน AIA Vitality ให้ครบ 10,000 คะแนนขึ้นไป 2. เปิดแอปพลิเคชัน AIA Plus ที่เมนู AIA Vitality 3. แตะที่เมนูของรางวัลรายเดือนตามสถานะ 4. เลือกของรางวัล และยืนยันการแลกรับ เมื่อสมาชิกสะสมคะแนนได้มากกว่า 10,000 คะแนน จะได้รับสิทธิ์กดรับรางวัลทุกเดือนต่อเนื่อง ทุกวันที่ 1 ของแต่ละเดือน และสิทธิ์ของแต่ละเดือนจะสิ้นสุดในวันสิ้นเดือน หากไม่กดรับจะถือว่าสละสิทธิ์สำหรับเดือนนั้น สำหรับคูปองที่กดแลกเป็นรางวัลไว้แล้ว สมาชิกจะสามารถใช้งานคูปองของรางวัลที่กดรับไว้ได้ภายใน 30 วัน หลังจากวันที่กดแลกของรางวัลนะคะ เริ่มสะสมคะแนนวันนี้ แล้วรับสิทธิประโยชน์รายเดือนของคุณได้เลย ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ